นี้เป็นวันที่ 11 แล้วครับ มาดูปูหินอ่อนครับ สวยงามครับ เด้อ ครับ
เนี่ยยังเมือนเช้ายังโปดอยู่บ่ แต่งแล้วยังโปดบ่
ครับ
ก็ได้ก็จะเฝ้าขนของมา โปดยังขนเทื่อเดียวก็ได้
จักสิขนบ่ขนจ้ะ เออ ขนไปเด้อ
ฮะ
ช่วยเป็นเจ้าภาพปูหินอ่อนด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ นี่นะครับ เอ้า อาจารย์วัดดงนาเพลินครับ ก็มีโยมแม่เพิ่นว่าเพิ่นฝันเด็ดๆ ครับ ฝันเด็ดๆ ฝันดีๆ นะครับเนาะ มันได้ตัวเดียวครับ ป๊าดโธ่ มันก็มาเข้ากับตัวอาจารย์ว่าคือเก่าครับ อันนี้อาจารย์ครับ ว่าอาจารย์เน้นตัวเดียวโคงโมกคือกันนะครับ เพิ่นคือฝันคือกันแท้เนาะ บาดที่นี่ <laughs> โยมพ่อน้อย อันฝันตื่มอีกว่า <laughs> บ่ฝันครับ บ่ฝัน โอ้ย มีแต่หัวเว้ย บ่ฝันครับ โอ้ ฝันคักกะนี่เนาะ เออ ครับ โยมแม่เพิ่นฝันว่า เพิ่นได้เลข 47 74 เพิ่นฝันว่าไง ถามเพิ่นจักคราว ให้ถามอีกนะ
โอ้ย ถามดูเลย
เฮ้ย เอาอีก เอา ฝันว่าไงก็บอกจักคราว ฝันว่าไงก็ <laughs> เอา เออ
ฝันว่าโยมพ่อถืกเลข 74
เออ
คือเลขตัวเดียวนึงเป็นหยังคือถืก
โอ้ เออ ถืกหลายบาทบ่แม่
ถืก 10,000
ถืก 10,000 ป๊าด ถืกตั้งว่า 10,000 เนาะ อ๋อ เลี้ยง ไปเลี้ยงได้ยังพ่อมื้อแลง เออ เพิ่นฝันว่า เออ เพิ่นก็บ่ได้ทายโดนเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ทายบ่ฮู้จักกันแล้วก็พอครับ เพิ่นฝันว่าโยมพ่อถืกเลข 10,000 ครับ เอ้า บาดนี้ครับ เลขเพิ่นตัวไหนครับ เพิ่นฝันสิเบิ่งก่อนหมู่เลยครับ ป๊าดครับ เออ นี่แหละครับ ย่าเพิ่นบ่ให้หลายโตเด้อครับ ย่าเพิ่นบ่ให้หลายโตครับ เพิ่นให้น้อยๆ โตถืกๆ เพิ่นพอแล้วเด้อครับ ย่านั่นนะครับ นะครับเด้อ นี่แหละครับ นี่แหละครับ เพิ่นให้น้อยๆ ตัวถืกโลดเด้ครับ ย่าเพิ่นบ่ให้หลายตัวนะครับ เบิ่งครับเด้อ อันเพิ่นฝันครับว่า ฝันว่าพ่อช่างเพิ่นถืกเลขครับ ถืกเลข 74 พะนะครับ ถืกเลข 74 ตัวเดียวโขงโมครับ ตัวรอง 41 นะครับเด้อ เอา บาดนี้ครับ เบิ่งคักนะครับเด้อ เอา โอ้ยครับ มักคักมักแน่นะครับเนาะ นี่นะครับ ช่างปู่หินอ่อนนะครับ มื้อนี้จะให้เบิ่งแต่ช่างปู่หินอ่อนครับ ฝันครับ มาผู้ที่สองครับ มาผู้ที่สองเพิ่นฝันครับ พ่อตาครับ พ่อตาเพิ่นก็ฝัน โอ้ย ได้ตัวเดียวโดดๆ นะครับ เอา เพิ่นก็ฝันได้ตัวเดียวโดดๆ ครับ 56 ครับ บาดนี้เพิ่นเลยมาฝันอีกว่า 56 มันออกแล้วว่าซั่นครับ เพิ่นฝันว่า 56 มันออกแล้วบัด มันเหลือ เพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าเพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่ครับ มี 56 กับ 00 ว่าซั่นเพิ่นว่าครับ บาดนี้เพิ่นมานอนฝันว่า 56 มันออกแล้วครับ มันเหลือแต่ 00 นะครับ บ่ได้ออกบาดนี้ครับ เบิ่งนะครับเด้อ เอา มักเลขผู้ใด มักแนวทางของผู้ใดครับ บาดนี้นะครับ ของพ่อตาสิเหลือแต่ คันเพิ่นว่าฝันมันออก ว่ามันออกแล้ว มันต้องเหลือ 00 นะครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นฝันเห็นอยู่ในใบลอตเตอรี่ 56 กับ 00 ครับ นี่ครับ 56 เพิ่นฝันว่ามันออกแล้วครับ นี่นะครับ 56 65 ครับ เพิ่นฝันว่ามันออกแล้วครับ นี่นะครับ 95 95 แล้วก็ 95 59 ครับ ตัวรองมันเนาะครับเนาะ ตัวอ้อมเบิ่งเอาครับ เพิ่นมาใหม่ สร้างมาใหม่ มาเฮ็ดนอนอยู่วัดใหม่ครับ ฝันแม่นอยู่นี่ครับ มาใหม่ๆ ย่าเพิ่นฮักอยู่ครับ เพิ่นให้อยู่เด้ อย่าลืมนะครับ เพิ่นบ่ให้ผู้หนึ่ง มันก็ต้องให้ผู้หนึ่งครับ อย่าลืมครับเด้อ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ มื้อนี้ว่ากันครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ นี่นะครับ ครับเด้อ นี่ครับ ผมก็มักอยู่ครับ เลขพ่อตา อ้าว มาบาดนี้ครับ ไล่มาครับ มา ใส่เบิ่งสาม เลขช่างสามคนนี่ครับ มาแนวทางของ บาดแนวทางของพ่อน้อย แนวทางของ นี่นะครับ เอา นี่ช่างสามช่างนะครับ อยู่ในคลิปนี่ครับ เอา มักไผครับ บาดช่างนี่ก็มีสี่ครับ มันได้ 04 ครับ ปู่มาบอก ปู่ไผมาบอก 04 ครับ 04 ครับ มื้อเช้าถ่ายทอดสดบ่ได้ครับ บ่ว่าคลื่นบ่มีครับ ตัดถิ่มไป ตัดถิ่มไปครับ เอา มาเบิ่งครับ นี่แหละช่างอัน ปู่ไผมาบอก 04 กับ 24 ครับ นี่ครับ อ่ะ นี่ครับ ย่าสมรครับ ย่าสมร ย่ามอนครับ มาบอก 32 ตัวเดียวครับ เบิ่งครับ เด้อครับเด้อ ชุดนี้ครับ ชุดนี้เป็นเลข เป็นแนวทางของช่างครับ ชุดนี้เป็นแนวทางของช่างครับ อย่าลืมนะครับเด้อ นี่แหละครับ ชุดนี้เป็นแนวทางของช่างปูหินอ่อนครับ คลิปนี้ครับ คลิปนี้ครับ เป็นแนวทางของช่างปูหินอ่อน อย่าลืมนะครับ เพิ่นมาอยู่ใหม่ครับ ผมมาอยู่ใหม่จังได๋กะเข้า ผมว่าเฮ็ดจังได๋กะเข้า คันมาอยู่ใหม่นี่ครับ เบิ่งนะครับ เลขแนวทางบ่หลายตัวครับ แต่ว่าของโยมพ่อน้อยปู โยมพ่อน้อยก็มี 04 ตัวเดียวนี่ครับ กับรอง 24 ครับ นี่ครับ บัดมาของนี่ย่าสมรย่ามอนก็มาบอกเพิ่น 32 ตัวเดียว 23 ตัวเดียวครับ ผมรอง 82 ไว้ครับ บัดนี้ว่า คือวันหนึ่งหันครับ เพิ่นศูนย์มาทางสามแทงเนาะ เป็นหยังคือบ่เอา 03 ครับ ผมเลยเขียนใส่ครับ บาดนี้ครับ ก็บ่หลายตัวนะครับ บ่หลายตัว เบิ่งครับเด้อ นี่นะครับ เพิ่นฝันครับ ฝันดีครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน บ่ได้ว่ากันครับ บ่ได้ว่าหยังกันครับ เพิ่นฝันนะครับ นั่นผมก็ถามมันแล้วครับ นี่ครับ เออ เชิญ โอ้ ขึ้นมากินข้าวแล้ว อ้าว ครับ เบิ่งนะครับเด้อ นี่ย้อนขึ้นมาโยมแม่หินอ่อนฝันก่อนครับ ย้อนมาทางเก่าใหม่ก่อนครับ ย้อนมาทางแม่หินอ่อน ปู่หินอ่อนฝันนี่ครับ เพิ่นฝันคักๆ นี่ครับ ได้ตัวเดียว 74 เพิ่นฝันได้ตัวเดียวคักๆ นี่ไหมครับ 74 นี่ไหมครับ ชุดนี้เป็นชุดของช่างปูหินอ่อนนะครับ 74 กับ 14 14 เป็นตัวรองนะครับ เพิ่นที่เพิ่นฝันได้ เพิ่นฝันได้ 74 ตัวเดียวครับ นี่นะครับ อีกบ่หลายมื้อนะครับ อีกบ่หลายมื้อก็สิฮู้แล้วครับ มื้อนี้วันที่ 3 โอ้ วันที่ 11 แล้วครับ มื้อนี้ครับ เมื่ออีกบ่หลายมื้อ 11 12 13 14 15 16 โอ้ ครับ นอนอีกบ่หลายคืนนะครับ ฝันดีๆ นะครับเด้อ นี่นะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ โอ้ย ว่าอดบ่ได้นะครับ ให้เบิ่งของอาจารย์นำจักหน่อยกันนะครับ เพราะว่าของอาจารย์เนี่ย มันเลข พวกอาจารย์ก็เน้นไป 74 นะครับ เมื่อวานเนี่ย ของผม ผมก็เน้นไป อันยูทูบช่องใหญ่ๆ เพิ่นมาถามนะครับเนาะ ผมก็ได้เน้นไป 74 ครับ เมื่อวานครับ นี่ไหมครับ 472 ครับ 72 20 ครับ เพราะว่าผมเน้น 74 นะครับเด้อ เอ้า นี่แหละครับ ฝันครับ ฝันดีเลยครับ แต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝันว่างูใหญ่มาไล่นี่ครับ มันบ่งูใหญ่สองตัว ตัวหนึ่งน้อย ตัวหนึ่งใหญ่มาไล่ไหมครับ มา ผมว่าเนาะ ก็จัดขัดก็ผ่านครับ ต้องเอาผู้เดียวครับ ต้องเอาหลายๆ คนครับ ต้องเอาหลายๆ เจ้าฝันใส่กันครับ จั่งนั่นครับ คันเอาผู้เดียวฝันจั่งซี้มันก็เอาของผู้เดียวทั้งหมดนั่นนี่ก็ต้องเอาพิจารณาเบิ่งใส่กันนะครับเด้อ เบิ่งแล้วเขียนไว้ของโยมแม่ทั้งปู่หินอ่อนฝัน แล้วก็ของโยมพ่อตาฝัน แล้วก็โยมพ่อน้อยฝัน แล้วก็อาจารย์ฝันครับ นี่ของอาจารย์วัดดงนาเพลินนี่ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน บ่ได้ว่ากันครับ มาเป็นเจ้าภาพปูกระเบื้องหินอ่อนช่วยกันครับ เหนื่อยวัดวาอารามเฮาเสร็จแล้วไปครับ มักความฝันก็เอาความฝันช่างครับ มักฝันอาจารย์ก็เอาอาจารย์ บ่เป็นหยังครับ ดี นี่นะครับ เลขตัวเดียวนะครับ ผมเน้น 74 นะครับ เมื่อวานนะครับ ผมบอกอยู่ครับ แต่ว่าผมบ่ได้เขียนลงครับ อย่าลืมนะครับ สาธุ สาธุ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ